วันนี้เรามาที่แจ้งวัฒนะเพื่อดูคอนโดห้องสวยในโครงการหรู เดอะ ฟอเรสท์ แจ้งวัฒนะ อยู่ในซอยแจ้งวัฒนะ-ปากเกร็ด 9/1 ห่างจากถนนแจ้งวัฒนะเพียง 190 เมตร เดอะ ฟอเรสท์ แจ้งวัฒนะ เป็นคอนโดแบบ Low Rise 7 ชั้น ทางเข้าโครงการมีประตูบานเลื่อนบังคับด้วยรีโมทคอนโทรล แสดงให้เห็นถึงความเป็นส่วนตัวที่มีมากกว่าโครงการอื่น ที่จอดรถใต้อาคารสามารถรองรับรถได้เป็นจำนวนมาก จำนวนห้องในโครงการมีเพียง 79 ห้อง จึงไม่มีปัญหาเกี่ยวกับที่จอดรถภายในโครงการ นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำที่มีการดูแลอย่างดี รวมทั้งห้องฟิตเนสที่มีอุปกรณ์พร้อมให้บริการอย่างเพียงพอ ชั้น 2 ชั้นเดียวกับสระว่ายน้ำ ยังมีล็อบบี้ซึ่งเป็นห้องใหญ่ พร้อมเฟอร์นิเจอร์หรูใช้เป็นสถานที่ต้อนรับแขกผู้มาเยือนได้อย่างสบายๆ บนชั้น 5 เป็นห้องที่เรารับผิดชอบดูแล มีพื้นที่ใช้สอย 35.20 ตารางเมตร มีการตกแต่งอย่างสวยงามลงตัว พร้อมทั้งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ห้องน้ำปูด้วยกระเบื้องและใช้สุขภัณฑ์อย่างดี พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น ระเบียงห้องหันไปทางทิศเหนือ สามารถมองเห็นพื้นที่โล่งขนาดใหญ่ วิวไม่บล๊อค บรรยากาศดี ห้องที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดทั้งขนาด การตกแต่ง และราคาที่คุ้มค่าสุดคุ้ม ต้อง เดอะ ฟอเรสท์ แจ้งวัฒนะ ห้องนี้เท่านั้น ไม่ได้ถูกกว่าแค่ในโครงการ แต่เราถูกกว่าทุกโครงการในบริเวณนี้